Freedom, health, and hope. Make life better.
คุณศิริน คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท เอ็ม บี เอ การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
นี้เนี่ยเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะคะ และสาธิตปุ๊บไม่มีใครไม่ซื้อ พอไม่ซื้อเนี่ยหน้าเบี้ยวกลับบ้านเลยนะคะ เป็นโคลนยกหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ เวลาใช้เนี่ยแค่มาร์กแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ป้ายทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีพอเขาแห้งล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ยกได้หมดเลยค่ะ ตีนกาหนวดแมวหรือว่ารอยที่เป็นรอยบวมใต้ตานะคะ สามารถยกทั้งหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดยกปุ๊บเนี่ยเวลาถ้าท่านเทสนะคะ หาคนที่หน้าเหี่ยวที่สุดในในในบ้านของเขาอะค่ะ แล้วทำครึ่งเดียว อย่าทำทั้งหน้า แล้วถ้าทำครึ่งเดียวปุ๊บนะคะ ไม่มีใครไม่ซื้อ โดยเฉพาะถ้าเป็นอาม่าอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ นะคะ ยกกันแบบหน้าเบี้ยวไปเลยอะค่ะ ประเภทแบบดาวไลออนเคยแบบไปสาธิตไว้เป็นอาม่าอายุประมาณ แปดสิบ แล้วก็เหี่ยวมากไงคะ แล้วก็ไปทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราหน้ามันยกมากเลยก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ วันนั้นเนี่ยพอจะออกจากบ้านปุ๊บอาม่าจับแขน คือเขาจะไปออกไปเอาของที่รถอาม่ากลัวเพื่อนจะกลับ จูงแขนมันเสร็จ แกเอาของมาป่ะ ถ้าแกวันนี้แกไม่เอาอีกครึ่งหนึ่งมาขายฉันนะฉันไม่ให้แกกลับบ้านนะ เพราะเพราะว่าหน้าคือยกเบี้ยวเลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้เป็นตัวที่หน้าจะใสกระจ่าง แล้วเซลล์เนี่ยจะสะอาด และเป็นตัวที่ขายดี เพราะฉะนั้นพอเวลาเรามาร์คโคลนอันนี้อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ท่านสามารถทำรายได้ตรงนี้ได้ค่อนข้างดี เพราะว่าราคาขายที่เราทำอยู่เนี่ยคือซองหนึ่งเนี่ยขายอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบหรือว่าสองร้อยบาท แต่ต้นทุนจริงๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง เวลาถ้าซื้อเนี่ยซื้อยกกล่อง แล้วคะแนนดีด้วย เพราะตัวนี้สามสิบห้าคะแนนนะคะ ข้างในมีสิบห้าซอง โอเค